สมมติเริ่มต้นใช้งานปุ๊บเนี่ยครับ ตัวนี้คือแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้คือตู้ consumer นะครับ ที่เราไว้ control อุปกรณ์เบรกเกอร์แผงไฟฟ้าในบ้านแล้วก็แบตเตอรี่แบตเตอรี่นะครับผมจะเขียนไว้เนาะ 48 โวลต์นะครับ ปุ๊บก็เปิดดันขึ้นก็คืออันนี้มัน off อยู่เนาะดันขึ้นคือ on จ่ายไฟจากแบตเข้าอินเวอร์เตอร์ เปิดเข้าไปปุ๊บพัดลมจะทำงานก่อนแบบมีไฟมาแต่ว่ายังเครื่องยังไม่ติด กดแช่นะครับ กดแช่ นะครับ กดแช่ตอนนี้เครื่องทำงานแล้ว เครื่องทำงานแล้วนะครับ แล้วก็เราก็เปิดจากเปิดไฟที่แผงก็ได้ หรือจะเปิด เบรกเกอร์ตัวนี้ก่อนก็ได้ ได้หมดนะตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ AC output ออกไป คือไฟฟ้าจ่ายออกไปใช้นะครับแล้วก็เปิดตรงนี้ เปิดจริงๆ เปิดตัวไหนก่อนก็ได้นะครับเนี่ยหนึ่งสองหนึ่งสองสามตัวเนี้ยเปิดตัวไหนก่อนก็ได้ แต่ตัวนี้ต้องเปิด เพราะว่าเป็นไฟจากแบตเตอรี่
ครับครับ
นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟจากแผงนะครับยังเขียนไว้อยู่เนาะ
อืม
เบรกเกอร์ DC DC คือโซลาร์เซลล์นะครับ
อืม
ตัวนี้ อันนี้คือเบรกเกอร์ AC output นะครับ ก็คือจ่ายมาที่ no timer
อืม
นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ตัวนี้ทำหน้าที่ ไฟเกิน 240 โวลต์เขาจะตัดเพื่อ protection ระบบนะครับ protection อุปกรณ์ไฟฟ้าเราถ้าต่ำกว่า 170 โวลต์ก็ จะตัดนะครับ เพื่อ protection ตัวนี้ เวลาตัดต่ำเมื่ออะไรเมื่อใช้โหลดเยอะๆ แบบดึงโหลดเยอะๆ ใช้นู่นนี่นั่นจนไฟแรงดันตก ไฟตกเขาเรียกไฟตกนะตัวนี้มันจะทำหน้าที่ตัดนะครับ แต่ว่าโดยปกตินะตอนนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรเรื่องการใช้งาน
อืม
ทีนี้ตอนนี้สามารถใช้งานได้แล้ว ทีนี้หลักๆนะครับพี่มาดูหน้าจอเนาะพี่มาดูหน้าจอนะครับณตอนเนี้ย ดูว่าชาร์จอยู่ยังไงดูชาร์จอยู่อ่ะกดตัวนี้ก็ได้เพื่อ กด enter ดูก็ได้นะเพื่อให้ไฟมันโชว์เนาะเมื่อกี้ไฟดับนะครับ ตอนนี้ไฟจากแผงชาร์จไม่มีไม่มีอันนี้ไฟฟ้านะการไฟฟ้าไม่เข้าอยู่แล้วเนาะตัวนี้เราก็
ครับ
off ไว้อยู่เพราะผมก็ไม่ได้จำไว้นะครับ ตัวนี้ก็ไฟจากแผงชาร์จอยู่ ตอนนี้ชาร์จอยู่ ตอนนี้แบตเตอรี่เรามี 54 54.4 นะครับ แบตหมด แบตหมดอาจจะอยู่ที่ 42 โวลต์
ครับ
42 โวลต์นี่คือหมดแล้วเครื่องมันจะร้องเลย
อืม
ใช่ครับแบตเต็มจะอยู่ที่56โวลต์นะครับทีนี้ไอ้กลางวันเนี่ยจริงๆผมไม่กังวลใช้ได้หมดเลยใช้อะไรก็ได้นะครับกลางคืนเวลาแบตหมดปุ๊บเนี่ย
ครับ
คนงานเดินมาดูตอนนี้มีไฟอยู่เท่าไหร่48 49 50 51 52โวลต์อะไรอย่างเงี้ย ที่พอทราบว่าแบตที่พอจะใช้ได้ก็อยู่ประมาณ48โวลต์47โวลต์นี่ยังใช้ได้อยู่47โวลต์ขึ้นไปเนี่ยใช้ได้เลย
อืม
ใช้ได้เลยเนาะถ้ามันตกมาเหลือสมมติเขามาดูตอนเย็นเขามาดูแบตเหลือ43โวลต์44โวลต์ ไม่ควรใช้ เนาะแต่ถามว่าใช้ได้ไม่ใช้ได้เครื่องมันจะร้อง
ครับครับ ครับ
ติ๊ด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 แบตมันเตือนว่าแบตหมดแล้วนะร้องถ้าใช้ยางฝืนใช้เครื่องจะตัด shutdown ตัวเองเพื่อ protect แบต
ครับ
นะครับเพื่อป้องกันแบตหลักๆจะมีอยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็ไฟชาร์จสัญลักษณ์ไฟชาร์จเนาะนี่มีรูปแสงอาทิตย์นะครับมีรูปแผงแล้วก็มีรูปเลขโวลต์ขึ้นนะครับไฟจ่ายอยู่นะครับ มีอะไรเปิดอีกหรือเปล่าตอนนี้โหลดมันแค่ไม่โชว์นะเพราะโหลดมันน้อยนะครับโหลดกี่เปอร์เซ็นต์ก็คือโหลดก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ นะครับหลักๆจะมีอยู่แค่นี้อย่างอื่นผมเซ็ตมาหมดแล้วไม่มีอะไร เวลาปิด จะมีแนวโน้มที่ไม่มีคนอยู่ที่นี่หลายๆวันไหม
ไม่มี
ไม่น่ามีเนาะ
ไม่มีครับ
ก็สอนไว้เลยสอนไว้เลย
แต่ถ้ามีเฮ้ยจะต้อง ปิดตรงนี้ชั่วคราวนะครับ ก็ปิดเบรกเกอร์ ตรงนี้โป๊ะปิดเบรกเกอร์แผง
ครับ
ปิดโป๊ะนะแล้วก็ปิดตัวนี้ กดแช่นะครับ
ครับครับ
แล้วก็ปล่อย
อืม
โอ้เราก็ไล่ตามลำดับ
แล้วก็ปิดแบต ใช่ครับ
ที่เราเปิดมาหนึ่งสองสามแล้วก็
ใช่ ใช่
ไล่กลับมาอีกที
ใช่ครับสำคัญคือเปิดแบตกับเปิดตู้ก่อน
ครับครับ
อย่างอื่นก็ไล่เปิดอันไหนก็ได้แต่ต้องเปิดให้หมด
อืม
นะครับสำคัญเวลาปิดก็ปิดอันเล็กๆก่อนแล้วค่อยมาปิดให้มาปิดเครื่องแล้วก็ปิดแบตสุดท้าย
ครับครับ
นะครับทำตามขั้นตอน
ง่ายเนาะอันนี้
ไม่น่ามีอะไรถ้ามีปัญหาก็ถ่ายรูปเวลามีปัญหา หยิบโทรศัพท์มาครับแล้วถ่ายไว้
ครับครับ
หยิบปัญหามาแล้วถ่ายไว้แล้วเราผมจะได้วิเคราะห์ถูก แต่ตัวเนี้ยเวลามีปัญหาเนี่ยถ่ายหน้าจอก่อนเลยอันดับแรกเราถ่ายหน้าจอ ว่ามันเป็นยังไงแต่ส่วนใหญ่ที่เจอตอนเนี้ยเจอเมื่อกี้ผมเจอที่กบิน เนาะแบตเขาหมดเพราะว่าเขาไม่อยู่หนึ่งอาทิตย์ทั้งอาทิตย์เขาจะไปมาแค่อาทิตย์ละครั้งเจ้านั้นเขาทำ timer ติดปั๊มน้ำไว้พอดีปั๊มน้ำทำงานตลอดเมื่อกี้เจอปัญหาเขาโทรมายี่ห้อรุ่นเดียวกัน
อืม
แบตหมดแล้วเครื่องตัดคือระบบ protection มันดีครับตรงนี้
อืม
ก็ใช้พร้อมกันได้หมดนะหลอดไฟแสงสว่างเครื่องซักผ้าที่ผมคุยกับพี่ไก่ไว้เนาะหม้อหุงข้าวจริงๆใช้ด้วยกันหมดการต้มน้ำร้อนใช้ได้หมด
อืม อืม
พยายามใช้กลางวันก่อนถาม
ครับ